ดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า ก็ไม่มีอะไรค่ะมาทักทาย ก็มาพูดถึงเรื่องการสวดมนต์ การสวดมนต์ที่มีคนถามมาว่า การสวดมนต์หรือว่าต้องจุดธูปเทียนประจำไหม หรือทุกครั้งที่เราสวดมนต์ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์เราต้องจุดธูปจุดเทียน ทุกครั้งที่สวดมนต์ไหม ก็มาตอบในคลิปตัวนี้เนาะ มาตอบในคลิปตัวนี้ไม่ได้ไปอ่านแล้วตอบเนาะ ก็มันแล้วแต่คนเนาะ มันแล้วแต่คนความศรัทธาของคน ไม่ต้องจุดในโดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้จุดทุกครั้ง บางทีก็จะปักไว้แบบนี้ ก็จะอธิบายว่า จุดเทียนก็ได้ แต่โดยส่วนตัวของสายรุ้งเนาะ สายรุ้งก็จุดเฉพาะวันพระ ถ้าวันไหนที่เป็นวันพระก็จะจุดธูปเทียน จุดธูปจุดเทียน หรือว่าไม่ได้จุดธูปก็ได้ ไม่ได้จุดธูปเพราะว่าอะไร เพราะว่าห้องมันเล็ก ห้องเล็กๆก็เหตุผล ก็ไปศึกษาในอาจารย์ยูดูได้นะคะ อาจารย์ YouTube ค่ะ จุดธูปเทียนก็ได้ หรือว่าจะจุดโดยส่วนตัวของเรา เราจะจุดแค่วันพระ แต่ก็สวดมนต์ทุกวันใช่ไหม ถ้าตื่นเช้าก็ได้สวดมนต์ตอนเช้า หรือว่าสวดก่อนนอนเกือบทุกวัน บางทีก็กิเลส บางทีก็ขี้เกียจเนาะ แต่ก็จะพยายามสวดให้ได้ทุกวัน จะมาตอบตรงนี้ว่า ที่ว่าเขาบอกว่าจุดธูปเทียน ไหว้พระสวดมนต์ไม่จุดธูปเทียน ทำไมไม่จุดธูป ตรงนี้จุดก็ได้ไม่จุดก็ได้ แล้วแต่คนจะทำก็ได้นะ ความศรัทธาของคนไม่เหมือนกัน ก็ให้เข้าไปดูใน YouTube ว่าการจุดธูปจุดเทียนได้ไหม หรือทุกครั้งที่ทำต้องจุดตลอดเวลาทุกครั้งที่ต้องสวดมนต์ไหม การจุดธูปจุดเทียนมันก็มีข้อเสียด้วยนะ ถ้าห้องแคบๆ หรือว่าในห้องนอนก็ไม่จุดก็ได้ ถ้าอยู่ในห้องนอน อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในห้องนอน ก็อยู่ในห้องแคบๆ ถ้าอยู่ในห้องนอนก็ไม่สามารถที่จะจุดธูปจุดเทียนได้ จุดเทียนก็ได้ แต่จุดธูปก็อาจจะจุดแล้วไปปักข้างนอก เพราะความไม่สะดวกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็มาพูดถึงการสวดมนต์ตอบปัญหาที่ว่าทำไมไม่จุดธูปจุดเทียนใช่ไหม แล้วก็มาตอบปัญหาว่ามาตอบคำถามนี้ว่าทำไมถึงสวดมนต์บทไหน สวดมนต์บทไหนใช่ไหมคะ สวดมนต์บทไหน สวดมนต์ที่ว่าอันนี้เพจของสายรุ้งธรรมะบ้านนอกนะคะ ถ้าใครจะมาติดตามก็มันไม่ได้มีสาระอะไรหรอกค่ะ ก็ไม่ได้มีสาระก็ทำความบันเทิงมั่งทำความคือมีความสุขที่ทำค่ะ มีความสุขที่ทำณตรงนี้ มีความสุขที่ทำได้ทำณตรงนี้ก็ทำไป เป็นคนชอบเผยแพร่ธรรมะ แต่พูดไม่ค่อยเก่ง พูดไม่เป็น ก็เผยแพร่ธรรมะก็ทำไป สัมมเหเทระไปมีความสนุกสนานไปก็ทำไปไม่ได้ว่าคิดว่าจะได้เงินจุดนี้ บางคนก็สร้างคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์เพื่อจะได้เงินเนาะได้เงินจุดนี้ก็อันนั้นก็ชื่นชมในความสามารถของเขาเนาะ ความสามารถของเขาแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขาก็หารายได้เนาะคนเรามีความสามารถไม่เหมือนกันแตกต่าง เราไม่ดูถูกกันนะคะ ไม่ดูถูกว่า เขาจะต้องทำแบบนั้นทำไมเขาทำแบบนั้นทำไมต้องทำไม่ต้องไปคิดแทนของคนอื่นนะคะ ไม่ต้องคิดแทนใครแล้วก็ได้ชมก็ชมเพื่อความหัวเราะและความบันเทิง ไม่มีการไปคอมเมนต์หรือว่าเอาไอ้มือเราเน่ะไปเป็นคีย์บอร์ด แล้วก็ ว่าอะไรต่างๆ นานาว่าใส่ร้ายเขานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ นานาก็มันมีหลาย นักเลงคีย์บอร์ดอ่ะพูดถึงว่าความนักเลงคีย์บอร์ดก็ให้เขาไปทำไป เขาทำตรงไหนก็กรรมก็ได้รับแม้กระทั่งการพูด แม้กระทั่งการมือ แม้กระทั่งการกระทำ เราทำแบบไหนเราก็จะได้รับผลกรรมแบบนั้นก็อันนั้นก็เรื่องของกรรมของเขาเนาะอย่างเราก็มาถึงบทพูดการบทสวดมนต์บทสวดมนต์นี่ก็ ไม่ได้สวดบทไหนนะ นี่ชอบการสวดมนต์ชอบธรรมะบ้านนอกชอบก็ทำในสิ่งที่เราถนัดทำในสิ่งที่เราชอบและมีความสุข เนาะก็มาพูดถึงว่าบทสวดมนต์บทสวดมนต์นี่ก็มาพูดถึง สวดมนต์ บทธรรมดา บทพาหุงมหากาลเลยค่ะ บทธรรมดา บทสวดมนต์นี้ก็มีบทสวดมนต์ปกติธรรมดาเลย บทสวดมนต์ปกติธรรมดา แล้วก็สวดไป สวดตั้งแต่ต้นยันจบที่ว่าตั้งแต่บูชาพระศรีรัตนตรัยเนาะตั้งแต่บูชาพระศรีรัตนตรัยไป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 ถ้าอะไรพูดอัพยอยจนถึง พระชินบัญชรก็สวดบทธรรมดา บทสวดบทธรรมดาไม่สว่าง ก็สวดบทธรรมดาของเราไป บทธรรมดาก็ตามหนังสือสวดมนต์ไหว้พระเลยเนาะไม่มีอะไรยุ่งยาก ถ้าคนที่ชอบสวดมนต์ตามบทที่ว่า แต่ก็ชอบสวดมนต์นะ แต่บางทีมันมีมารมาเนาะก็ขี้เกียจ ก็พยายามจะรักษาศีลห้าทำในสิ่งที่เรามีความสุขทำในสิ่งที่เราถนัดเนาะ ทุกคนก็ล้วนมีความสามารถนะ ก็เสียสละเวลาสักนิดนึง สัก5 นาที10 นาทีการที่มาได้สวดมนต์นั่งสมาธิ บางคนก็ไปปฏิบัติธรรมตามวัด แต่ถ้าเราอยู่บ้านไม่มีเวลาหรือว่าต้องมีอะไรสัก5 นาที10 นาทีก็ได้ ถ้าคนที่ชอบปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะ ให้ปฏิบัติธรรมในบ้านก็ได้ ในบ้านก็ปฏิบัติธรรมได้นะคะ ทุกคนศีลไม่ได้อยู่ที่วัดศีลไม่ได้อยู่ที่ไหน ศีลไม่ได้อยู่ที่ไหนศีลอยู่ที่ใจเราเรามีศีลถ้าเราทำ ศีลได้ถือศีลได้มีศีลได้ก็ทำ ไม่ต้องว่าเราต้องไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าหรือวัดที่ดังๆวัดไหนที่มันมี ที่มีอะไรที่เราต้องนับถือและแบบศักดิ์สิทธิ์อะไรเราต้องไปปฏิบัติธรรมตรงนั้น เราสามารถรักษาศีลได้ที่บ้านค่ะรักษาศีลได้ที่บ้านคือสวดมนต์และปฏิบัติธรรม ถ้าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ ทำให้ได้นิดหนึ่งก็ยังดีนะคะสำหรับคนที่ชอบสวดมนต์ก็ให้ปฏิบัติธรรม โดยส่วนตัวก็ชอบในเรื่อง ธรรมะชอบในเรื่องธรรมะแต่พูดไม่เก่งแต่เห็นไปดูคลิปเขาพูดเก่งพูดเป็นก็พยายามที่จะพูดให้ได้เหมือนเขาแต่ไม่ได้มาเป็นตัวของตัวเองดีกว่าค่ะเผยแพร่ในสิ่งที่เราถนัดและก็มีความสุขกับตรงนั้นก็เผยแพร่ทำในสิ่งที่เราชอบ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายให้ทำแล้วมีความสุขรู้สึกดีมีความสุขในสิ่งที่เราทำ บทสวดมนต์ก็ไม่ต้องอะไรมากมายหรือว่าถ้าปฏิบัติธรรมเราก็สายกลางเนาะ หลวงพ่อจรัญเนาะจังหวัดสิงห์บุรีก็ขออนุญาตเอ่ยท่านขึ้นมาเพราะว่า ไปปฏิบัติธรรมวัดหลวงพ่อจรัญก็ไม่ได้ให้สวดมนต์นะคะไม่ได้ให้สวดมนต์แค่การ สวดมนต์วันพระสวดมนต์แค่วันพระ ทุกวันทุกครั้งที่ เข้าออกเป็นเวลาเข้าออกไปคนก็ไปเป็นร้อยแต่ก็ ทางนู้นเขาให้นั่งสมาธิอย่างเดียว นั่ง นั่ง เดินยืนนั่งเดินยืนนั่งเดินยืนแค่นั้นเอง สวดมนต์แค่วันพระเพราะว่าการนั่งสมาธิเป็นหลักยืนเป็นหลัก แค่นั่ง ยืนเดินนั่งยืนเดินทำแค่นี้ไม่อะไรมากมายแต่ว่า มันก็สำหรับคนที่เขาแบบ ไม่ชอบหรือว่า ไปครั้งเดียวก็ไม่ชอบหรือว่าคนที่ไปแล้วศรัทธาก็ชอบอยากไปอีกอยากไปอีกก็ การสวดมนต์ก็ไม่ได้เน้นทางนั้นเน้นปฏิบัติค่ะไม่ได้เน้นสวดมนต์แต่เรามาอยู่บ้านเราสามารถสวดมนต์ได้นะคะเรามาอยู่บ้านเราสามารถสวดมนต์ได้และปฏิบัติได้ในสิ่งที่เราชอบเลยในสิ่งที่เรา ชอบและ ในสิ่งที่เราชอบที่ปฏิบัติเลยการสวดมนต์ก็บทสวดมนต์ปกติของเราไปอาจจะไปสวดถึงพระชินบัญชรหรือว่าเราจะไปถึงบทนี้ก็ได้พระไตรปิฎก ก็เล่มหนึ่งเลยพระไตรปิฎกก็สวดไปให้จบเล่มนี้เลยก็ได้ประมาณ ไม่ใช้เวลาเยอะเลยแค่การสวดมนต์ไม่ได้ทำเพราะว่าให้รีบไป ค่อยๆทำค่อยๆปฏิบัติ การสวดมนต์ให้อะไรหรือว่าการมันจุดมุ่งหมายเดียวกันการนั่ง การนั่งก็ให้จิตสงบ การสวดมนต์ก็ให้จิตสงบ คือ จุดมุ่งหมายเดียวกัน ให้เราจิตเราสงบแค่นั้น การนั่งสมาธิเน้นปฏิบัติก็เน้นเดิน ยืนนั่ง เดินยืนนั่ง เดินจงกรมหมายถึงเดินจงกรมแล้วก็ยืนนั่งก็คือเน้นจุดเดียวกัน การสวดมนต์ก็ทำให้จิตเราสงบ สงบอยู่ตรงไหนคะ สงบอยู่ตรงที่ว่าเราได้สวดมนต์แล้วอ่านบทไปตามบทแล้ว เราไม่ต้องคิดถึงอะไรเลย ไม่ต้องคิดถึงอะไร คิดถึงบทสวดมนต์อย่างเดียว จิตเราก็สงบไปด้วย คิดถึงปัดตัวหนังสือของเราไป มันได้สมาธิตรงนี้ค่ะ ได้สมาธิในการที่เราต้องอ่านบท ตรงนี้ อ่านแล้วก็อ่านไปไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆสวด ค่อยๆปฏิบัติ หรือว่าคนที่อ่านไม่ได้ คนที่อ่านไม่ได้ หรือว่าชอบสวดมนต์ก็ การสวดมนต์ไม่ใช่รีบๆๆๆแล้วอ่านอ่านแล้วไปเหมือนกันเราไปทำบุญวัดวาอารามถ้าเราทำอะไรรีบๆ มันเป็นอะไรที่สูญเปล่านะคะ แล้วเสียเวลาด้วย ทำอะไรที่ให้มีสมาธิค่อยๆทำค่อยๆปานไปวัดทำบุญก็ตาม ค่อยๆไป ค่อยๆทำทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในสมาธิ ให้มีสมาธิการสวดมนต์ฟังธรรมไหว้พระทำนู่นนี่นั่นตักบาตรใส่บาตรก็ค่อยๆไม่ต้องรีบ ทุกคนพยายามทำให้มันแล้วๆไป คือการไปวัด ยาวมากแล้วคลิปนี้ พูดถ้าได้พูดไปเยอะมาก ก็มาพูดถึงการสวดมนต์ดีกว่าเนาะ ไม่พูดถึงการสวดมนต์ก็เราไม่อ่านบางคนที่อ่านไม่ออกไม่เป็น แต่ก็ค่อยๆ มันจุดมุ่งหมายคือการนั่งสมาธิบางคนเน้นปฏิบัติ เน้นปฏิบัติก็คือจุดมุ่งหมายก็คือว่าให้หายใจเข้าหายใจออก ลมอยู่ตรงนี้สมาธิอยู่ตรงไหน สมาธิอยู่การสงบนิ่ง จุดมุ่งหมายเดียวกัน การสวดมนต์ก็เหมือนกัน การสวดมนต์คือการสงบ สงบนิ่ง นี่ก็สวดตามบทหนังสือเล่มหนึ่งก็ ทำได้ ถ้าคนที่ชอบจริงๆก็ทำได้ สามารถทำที่บ้านได้ปฏิบัติที่บ้านได้ หรือว่า วันพระให้งดเนื้อสัตว์ หรือว่าคนที่ เดินสายนี้เหมือนกันเนาะ คนที่เดินสายนี้เหมือนกันอาจจะเข้าใจก็ให้ว่า เราทำในสิ่งที่เราถนัดทำในสิ่งที่เราชอบ ไม่ทำบุญ ไม่ได้คิดถึงบุญอะไร คิดถึงว่าจิตใจเราสงบมีสมาธิ บางคนก็ นึกถึงบุญทำบุญแล้วอยากทำได้บุญอยากได้บุญอยากได้บุญไม่ใช่แบบนั้น เราทำเพื่อให้ลด อาจจะ ลดละกิเลสในกายใจของเราว่าเราทำแล้วเรามีความสุขกับตรงนี้เราต้องคิดถึงตรงนี้ ไม่ใช่เราทำแล้วเราอยากได้บุญ ไม่ใช่ตรงนั้นไม่คือประเด็นบางคนก็จะจุดมุ่งหมายว่า อธิษฐานขอพรอยากได้นู่นนี่ตรงนั้นก็มีส่วนค่ะ แต่ว่า เราทำแล้วถ้าเราทำสิ่งไหนที่เรามีความสุขก็ทำการสวดมนต์ก็ทำให้จิตเราสงบ ทำให้เรามีสมาธิ พอเรามีสมาธิเราจะได้ไม่ต้องทำอะไรที่มัน แบบเห็นอะไรไม่เสียเขาเรียกอะไรอะ อะไรไม่มีสติ <laughs> ทำอะไรไปแล้วไม่มีสติ ถ้าเราได้ทำมาทำตรงนี้ก็เราอาจจะมีสติในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าจะตัดสินใจทำอะไรลงไป เราอาจจะมีสมาธิมากขึ้น ในการใช้ชีวิตประจำวัน เราอาจจะ มีความสงบมากขึ้น ใจร้อนก็ให้ใจเย็นลงมากขึ้น ถ้าคนที่รัก ในสายธรรมเนาะสายมูสายธรรม คนสายมูก็อาจจะไปวัดทำบุญนู่นนี่นั่นกายไปวัดทำบุญไม่ต้องรีบทำไม่ต้องบางคนรีบรีบรีบ ไปทำกลับมาก็แล้วไปคือ แบบนั้นก็ได้แต่ได้บุญน้อยนิดศูนย์เปล่า เสียเวลาก็มี ทำไปไหนทำอะไรให้ค่อยๆทำค่อยๆรีบให้ตั้งสมาธิ ค่อยๆอ่านบทสวดมนต์ไปวัด หรือว่าเราจะไปถวายวัดมันมีบทสวดตามตั้งไว้ในหน้าวัดพระประธานใหญ่ๆแล้วก็อ่านค่อยๆอ่านบทสวดไป ค่อยๆระลึกภาวนาตั้งสมาธิมีสมาธิมี ให้มีสมาธิว่าเรามาทำบุญนะนู่นนี่นั่นเรา บอกว่าถ้าเราไป โอ้ขอให้ได้บุญขอเรานึกถึงแต่บุญอย่างเดียวอยากได้บุญอย่างเดียว ประเด็นมันไม่ใช่ว่าเราอยากได้บุญ ใช่ทุกคนอยากได้บุญ บุญแล้วก็อยากได้นู่นนี่นั่น การอยากได้บุญเหมือนว่าเป็นเพิ่มกิเลสให้เราอีกนั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็มันจะยาวไปนะเนี่ย ก็14-15 นาทีแล้วก็มาพูดถึงการสวดมนต์เนาะพูดถึงการ จุดธูปเทียนก็ได้ไม่จุดธูปเทียนก็ได้ก็แล้วแต่ความ สะดวกของแต่ละคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ